Bm and Porsche
สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตุ๊กตาไดโนเสาร์คอยาวข้างหลังกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเราจะมาทำอะไรกันครับ
รีวิวไดโนเสาร์
ว้าว นี่วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์แบบใหม่กันนะครับ
ใช่
นี่ Dinosaur เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอะไรครับ
Ankylosaurus
Ankylosaurus และเป็นสองตัวเลยครับ
บอมบี้
Ankylosaurus
ใช่
ใช่
สองตัวเลยแต่ว่ารู้สึกว่าอ่าคนละสีนะครับ
คนละสีนะคนละสี
ตัวนี้จะสีน้ำตาล
สีเขียว
อันนี้เป็นหลังสีเขียว อันนี้เป็นที่เป็นตัว Bumpy ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
อ่า Bumpy นะครับ แต่อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะ นี่แล้วมีตัว Triceratops อยู่ด้วยเหรอครับ
มีออกไข่ด้วย ใช่มีไข่ด้วยนะเนี่ยสองตัว
อ่า เนี่ยเหมือนกันเลย มีไข่ด้วยเหรอครับ
นี่ตรงนี้
ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
เห็นไหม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 คะ
อ่า โอ
เห็นไหมคะ
้
นี่
มีไข่สามฟอง นี่เขาจะเป็นแบบไดโนเสาร์ออกไข่หรือเปล่า
นี่ ใช่
อ่า
โหแต่กล่องใหญ่มากเลยครับ เนี่ยแล้วสองตัวเหมือนกัน มันน่าจะมีแบบอื่นปะครับ
ไม่คนละนั้น
หมามาเอามาสองตัวเลยเหรอ
ก็มันคนละสีไง
อ๋อแค่คนละสี <laughs> ต่างต่างกันแค่สีเองนะ
อ่า
นี่รอบกล่องหุ้ยโอ้โห T-Rex อ๋อ นี่เขาบอกว่าจะมีไฟที่เนี่ย ตรงด้านหลังกระดอง นี่ออกไข่
ออกไข่ถ้าเราจะออกไข่
อ่านี่เขาบอกเอาไข่ใส่ที่กระดองข้างหลัง แล้วก็ออกไข่
ใช่ เออ
อ๋อ นี่หางคือจุดเชื่อม
นี่
น่าจะเป็นที่ใส่ถ่าน
หนีไฟ
อ่า แล้วก็มีไฟนี่นะครับ น่าจะเดินได้ด้วยนะ โอ้โห เท่มาก ตัวใหญ่ด้วย นี่ มาเดี๋ยวเราเอาเจ้า Ankylosaurus แกะออกมาจากแพ็กเกจกันเลยดีกว่าครับ ว้าว ออกมาแล้วครับ นี่แกะกันคนละตัวเลยนะ คนละสี
นี่
โอ้ อ๋อ นี่เขาเป็นพลาสติกแบบใสๆเนาะ มันจะได้เห็นไฟสะท้อนออกมา ว้าวตัวเบอเริ่มเลยครับไหนดูดูด้านไข่หน่อย
นี่ที่เปิด อันนี้ที่ นี่อันนี้ที่เปิดไข่
อ๋อ ไข่ยังอยู่ในถุงนะนี้
นี่ที่
ไหนที่เปิดไข่ครับ
เนี่ย
อ๋อ นี่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ตรงนี้
เอาออกได้ไหมครับ ทำไมมันแน่นจังครับ
ไม่มันเหมือนที่
อ๋อ นี่
นี่
มันเป็นสลักอยู่ อ่า มีสลักเกลียวตรงนี้ นี่ก็ใส่ไข่เข้าไปในนี้ อ่า นี่ของพี่เบม นี่เป็นสีเขียวนะ นี่เทียบกันดู
ผ่าผ่าผ่าหลังกระดองมา
อ่า น้ำตาลกับเขียว เฮ้ยแต่สวยอยู่นะ
โอ้
นี่ มาเดี๋ยวแกะออกมาเลยครับ อ่า อ่า นี่เราได้เอาไดโนเสาร์ตัดออกมาจากสายรัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่ชิ้นส่วนนะครับ เขายังไม่ได้ต่อมาให้นะ มันจะเป็นข้อหางนะครับ
นี่ไข่
นี่ นี่ไข่ทั้งหมดหกฟองนะครับ ก็คือกล่องละสามฟอง อันนี้เรา
เออ
ถ่านเรามาใส่นะกันไข่ตก นี่แล้วก็ตัว Triceratops อันนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบโมเดลยางๆนะครับ เนี่ย อ่านี่สองตัว
สีมัน สีมันไม่เหมือนกัน
เหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวสีอาจจะต่างกันนิดนึง
ทำไมหน้าของไอตัวนี้สีน้ำตาลหน้าตัวนี้สีเขียว
เออ เนี่ย เราเพิ่งมาสังเกตนะ
อันนี้สีน้ำตาล
อันนี้หน้าน้ำตาลแต่ว่าหลังเขียว อันนี้หน้าเขียวหลังน้ำตาล
เห็นปะ
เขาสลับหัวผิดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตั้งระบบผิด
อ่า อันนี้เรายังไม่ได้ถอดหัวนะ
อันนี้ หัว หัว หัว
ไม่รู้ว่าหัวถอดได้หรือเปล่าด้วย
หัว
นี่นี่เดี๋ยวมาดูรอบตัวเขาหน่อยครับ
นี่จะไม่ได้
ตรงนี้ก็มีไฟนะครับ น่าจะส่องมาที่หาง อ่า นี่แล้วไดโนเสาร์เท่มากเลยครับ มีล้อ มันน่าจะ
ไดโนเสาร์
น่าจะวิ่งได้เนี่ยมันมีล้อ
นี่
อ่า นี่จุดใส่ถ่านนะครับ
เหมือนเป็ดดิ
อ่านี่น่าจะใส่ถ่าน
มันเป็ด
สอง เอ สอง เอ สักประมาณสี่ก้อน นี่ก็เหมือนกันแหละครับอันนี้ อ่านี่เดี๋ยวเราต้องมาไขน็อตออก
แปดก้อนเลย ไม้แปดก้อน
มาเดี๋ยวเรามา
ต้องใช้แปดก้อน
เอาไดโนเสาร์ใส่ถ่านกันดูดีกว่าครับ มาเปิดดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงครับ
ครับ
อ่า นี่พี่เบมใส่ถ่านแล้วครับ นี่ สอง เอ ทั้งหมดสามก้อนนะครับ อ่า ไหนลองทดสอบเปิดดูหน่อยครับ โอ้โห ว้าว นี่ดูไฟเท่มากครับ
นี่เปิดออกมาแล้ว
ไดโนเสาร์ดิสโกเทค <laughs> อ่า ตอนนี้เราก็เอาไดโนเสาร์ใส่ถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
มาคราวนี้ถึงเวลาที่เราจะมาใส่ไข่ไดโนเสาร์กันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันดูนะครับ ว่าเขาจะเดินและออกไข่กันแบบไหน
ใช่
นี่เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อน เอาพวกนี้ออกก่อนครับ อ่า คนตัวละสามฟองนะ
บรรจุลูกกระสุน
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราต้องเอาตัวครอบล้อใต้ฐานออกด้วยนะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันจะไม่ไปนะ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้
อ่า มันจะมีตัวกลมๆอยู่
อ่า พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
มาเต็มตัว
ไปเลย
เปิดเลย โอ้
อ้าว
เดี๋ยวเราให้เขาเดินโอ้ยนี่ออกไข่แล้วเห็นไหม
ตัวนี้ยังไม่ออก
ไหนออกยังครับ
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ออกแล้วโอ
ออก้ตอนตอนมันจะออกมันหยุดอ่ะ
ใช่พอเขาจะออกเขาจะหยุด
นี่นี่นี่อยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้ว นี่นี่
เอ้าไข่ไม่มา
อ้าวคือยังไงอ่ะ
ไข่อยู่ไหนครับไข่หมดหรือยัง
อ๋อ เหมือนมันต้องต้องเขย่ามันลงมาก่อนอุ้ยผมนี่ตกไข่แล้ว ออกมาแล้วมาแล้ว
โอ้ นี่แล้วไฟที่ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ไหมผมมาดูหน่อย
ใช่
แต่เขาจะเดินไม่ค่อยไกลนะ
ใช่
เขาจะเดินแบบหมุนไปหมุนมา อันนี้เสียงร้องเขาเหมือนตัวที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่
ที่เป็นตัว T rex กับตัวแบคิโอซอรัสคอยาวอะครับ อ่า นี่
ออกไข่เรื่อย
เขาเหมือนกันเลยนะต่างกันแค่สีเองครับ
ๆใช่
โอ้ยออกไข่มาแล้วไข่ตกไข่ตก <laughs> โอ้โห
อ่ะไข่เลยอุ้ย
ร้องกันใหญ่เลย
แล้วก็มามา
เออมามา
มาแล้วมาอีกแล้วโอ้
มา
ของพี่เบมออกบ้างยังครับ
จะออกแล้วครับจะจะออกแล้วครับ
โอ้
ถ้าเขาหยุดนะโอ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หยุดแล้ว
โอ
นี้่
อุ้ยอันนึงก็ออกแล้ว
อ่า ถ้าเขาจะออกเขาจะหยุด
ใช่
นี่ถ้าเขาจะออกไข่เขาจะหยุด
โอ้ ย
แองคิโอโซลัสพาเราไปดู Ankylosaurus ออกไข่หน่อยนะ ไปเลยไปเลย
อ่านี่วันนี้เราก็ได้รีวิวเจ้า Ankylosaurus เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือถือว่าเป็นของเล่นที่เล็กๆน้อยๆนะ
ใช่
ก็คือไดโนเสาร์เดินได้ออกไข่ได้ แล้วก็มีเสียงร้องมีไฟนะครับ
ค่ะ
จริงๆก็ไม่เล็กน้อยนะ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลย
นี่ใหญ่กว่าแขนเนี่ยเลย
อ่าเด็กๆน่าจะชอบกันนะครับอ่ะวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับ
ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบี
บี เอ็มแอน Porsche นะครับ
เอ็มเอ็ม Porsche ด้วยนะคะ
ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย